สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเสียงจากไดอารี่ครับ ทุกคนรู้กันไหมครับว่า สิบ ประเทศในอาเซียน มีอาหารประจำชาติที่รสชาติต่างกันสุดขั้ว แต่จุดจบคืออร่อยเหมือนกันหมด จากต้มยำกุ้งที่คุ้นเคย ไปจนถึงแป้งสาคูเหนียวหนึบที่บรูไน คลิปนี้ผมสรุปจบมาให้ในคลิปเดียว สิบ ประเทศ สิบ เมนูมีอะไรบ้างไปดูกัน ประเทศไทย อาหารประจำชาติคือต้มยำกุ้ง มันไม่ใช่แค่ซุปเผ็ด แต่มันคือศาสตร์แห่งเบญจรส ห้ารสชาติที่สมดุลกันอย่างเหลือเชื่อ ข่า ตะไคร้ใบมะกรูด ไม่ได้ใส่เอาสวยนะครับ แต่มันคือภูมิปัญญาการดับคาวและขับลม Point คือความลับอยู่ที่มันกุ้งครับ ถ้ากุ้งสด น้ำซุปจะนัวและหอมทะเลแท้ๆ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของจริงที่คนทั่วโลกยอมรับ ประเทศเวียดนาม อาหารประจำชาติคือเฝอ เฝอมีต้นกำเนิดจากเวียดนามเหนือ อิทธิพลมาจากซุปเนื้อแบบฝรั่งเศสผสมกับเครื่องเทศจีน ความต่างคือน้ำซุปใสแต่รสเข้ม Point คือการเคี่ยวกระดูกวัวนานกว่า สิบสอง ชั่วโมง พร้อมอบอบเชยและป๊วยกั๊กคือคีย์หลักครับ ใครชอบเผ็ดน้อยแต่อบอุ่นหัวใจต้องจานนี้เลย ประเทศลาว อาหารประจำชาติคือซุปไก่ อาหารลาวจะเน้นความเรียบง่ายและธรรมชาติที่สุด ซุปไก่ลาวจะใส่ผักแพวหรือสมุนไพรท้องถิ่นที่ให้กลิ่นเฉพาะตัว Point คือมันคืออาหารเยียวยาจิตใจครับ รสชาติจะมีความเผ็ดร้อนจากพริกขี้หนูสดและตะไคร้สด ตัดกับความหวานของเนื้อไก่บ้านที่เหนียวนุ่มกำลังดี ประเทศพม่า อาหารประจำชาติคือหล่าเพ็ด นี่คือเมนูเดียวใน list ที่กินใบชาแทนการดื่มครับ ในสมัยก่อน หล่าเพ็ดคือสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ เวลาบ้านไหนมีเรื่องทะเลาะกัน ถ้ายอมกินหล่าเพ็ดด้วยกัน แปลว่าความขัดแย้งนั้นสิ้นสุดลง Point คือ รสชาติมันคือความมัน ความฝาด และความกรอบที่เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ลิ้มคุณต้องลองครับ ประเทศกัมพูชา อาหารประจำชาติคืออาม็อก อาม็อกมีความละเมียดละไมคล้ายอาหารในราชวัง เนื้อปลาบดผสมกับเครื่อง หรือเครื่องแกงเขียวๆเหลืองๆที่โขลกเอง Point คือต่างจากห่อหมกไทย ตรงที่อาม็อกจะนุ่มนวลกว่า ไม่เผ็ดโดด และมักจะใช้ปลาคัง หรือปลาเนื้ออ่อนจากโตนเลสาบครับ ซึ่งสดมาก ประเทศมาเลเซีย อาหารประจำชาติคือนาซิเลอมัก คำว่านาซิเลอมักแปลว่าข้าวมัน คือข้าวใส่กะทิ นี่คืออาหารที่รวมทุกเชื้อชาติในมาเลเซียไว้ด้วยกันทั้งมาลายู จีน และอินเดีย Point คือที่เด็ดคือซัมบันครับ น้ำพริกแดงๆที่มีรสหวานนำเผ็ดตาม แต่ละร้านมีสูตรลับเฉพาะที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปี ประเทศอินโดนีเซีย อาหารประจำชาติคือกาโดกาโด อินโดนีเซียมีเกาะเป็นหมื่นเกาะ แต่กาโดกาโดคือจานที่เชื่อมทุกคนไว้ ความหมายของชื่อแปลว่า mix mix หรือการผสมรวมกันครับ Point คือความว้าวอยู่ที่ซอสถั่วลิสงครับ มันต้องเข้ม หอมถั่ว และมีความเผ็ดจางๆ ราดบนผักลวกและเปมเปสด เป็นโปรตีนจากพืชที่อร่อยที่สุดจานหนึ่งของโลกเลยครับ ประเทศสิงคโปร์ อาหารประจำชาติคือลักสา นี่คือผลผลิตจากวัฒนธรรมบาบาย่าหยา หรือการผสมผสานจีนกับมลายู ลักสามีหลายสายพันธุ์มากครับ แต่แบบสิงคโปร์หรือกาตองลักสา จะมีกะทิที่เข้มข้นสุดๆครับ Point คือกลิ่นหอมของกุ้งแห้งและผักแพว หรือลักสา leaf คือสิ่งที่ทำให้เมนูนี้เป็นเอกลักษณ์จนเลียนแบบยากครับ ประเทศฟิลิปปินส์ อาหารประจำชาติคืออโดโบ อโดโบไม่ใช่แค่ชื่ออาหารครับ แต่มันคือเทคนิคการปรุง มาจากคำสเปนว่าอโดบา ที่แปลว่าการหมัก Point คือการใช้น้ำส้มสายชูและซีอิ๊วเคี่ยวจนงวด ทำให้เนื้อสัตว์นุ่มและไม่บูดง่ายครับ เป็นจานที่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์การถูกอาณานิคม และการปรับตัวของคนพื้นเมืองได้ชัดเจนที่สุดครับ ประเทศบรูไน อาหารประจำชาติคืออัมบูยัต บรูไนตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียวที่มีต้นสาคูเยอะมาก อัมบูยัตจึงกลายเป็นอาหารหลักแทนข้าวในสมัยก่อน Point คือการกินอัมบูยัตเป็นกิจกรรมครอบครัวครับ ทุกคนจะล้อมวงแล้วใช้ไม้พันแป้งเหนียวๆ จิ้มซอสหน่อไม้ส้ม หรือซอสผลไม้รสเปรี้ยวบินใจ ใครม้วนสวยคือเซียนครับ เห็นไหมครับว่าอาหารหนึ่งจานมันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าความอร่อย ทั้งประวัติศาสตร์ การเมือง และความรักของคนในชาติ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสไปเยือนประเทศเหล่านี้ อย่าลืมไปตามเก็บให้ครบนะครับ สำหรับวันนี้เจาะลึกอาหารอาเซียนต้องขอลาไปก่อน ใครอยากให้ทำเจาะลึกทวีปไหนต่อ คอมเมนต์ทิ้งไว้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย